เหตุการณ์ที่เรียกว่าราคาน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรนั้นเป็นแนวคิดและก็หลักคิดของฝั่งสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับเปิดสงครามทางเศรษฐกิจกับรัสเซีย หลังจากที่มีการใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการรบกับรัสเซีย นะครับแต่อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนก็ปฏิเสธนะครับที่จะส่งขีปนาวุธที่สามารถยิงตรงจากยูเครน เข้าไปถึงรัสเซียได้ นะครับเกมตอนนี้คงเห็นได้ชัดว่าสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนเกมฮะอย่างที่ผมเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ ว่าสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนเกม ไม่รบนะครับในฝั่งของสั่งสหภาพยุโรปกำลังย้ายเกมมาในฝั่งของเอเชีย มายุให้ไต้หวันญี่ปุ่นสู้กับจีน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของ <coughs> สำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องน่าจับตามองฮะมาตรการคว่ำบาตรตอนนี้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแต่ก็ดูท่าแล้ว สหภาพยุโรปน่าจะลำบากมากกว่า รัสเซีย รุกจ่อใจกลางเมืองโซเวโรโตเปรนะครับใกล้ควบคุมทั้งหมดนะครับในแคว้นลูฮันได้แล้วนะครับขณะที่ผู้นำ EU ยังเสียงแตก แผน sanction นะครับน้ำมันของมอสโก กองกำลังรัสเซียบุกประชิด เมืองโซเลโวโรเนตนะครับ จุดโฟกัสของฝ่ายรุกของมอสโกในเวลานี้ท่ามกลางการรุกรานที่ดุเดือดนะครับขณะที่เซเลนสกี้เตรียมร้อง พวก UN นะครับนัดประชุมฉุกเฉินนะครับอ้างว่าให้เข่นฆ่าประชาชน เข่นฆ่าส่งออกทั้งหมดของรัสเซีย ซึ่งดูเป็นความหวังที่ริบหรี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เยอรมนีแสดงความกังวลตั้งแต่ก่อนเปิดประชุมว่า ความเป็นเอกภาพของ EU เริ่มพังทลายและฮังการียืนกรานว่าไม่สามารถยุติการนำเข้า น้ำมันของรัสเซียได้ในทันที ในขณะที่ เซเลนสกี้ตอนนี้ก็เซ็งหนักเลยทีเดียวฮะวอน EU หยุดทะเลาะกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้นะครับเรียกร้องสหภาพยุโรปหยุดทะเลาะเบาะแว้งและบังคับใช้ มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่เร่งงานรัสเซียขณะที่บรรดาผู้นำประเทศต่างๆของกลุ่ม กำลังหาทางบรรลุข้อตกลงประนีประนอมกับฮังการีโดยมีเป้าหมายนะครับเล่นงานการส่งออกของมอสโกเป็นสำคัญโดยเฉพาะในส่วนของพลังงาน ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน ปฏิเสธ มอบระบบจรวด ยิงไกลถึงรัสเซียให้กับยูเครน ประธานาธิบดี โจไบเดนของรัสเซียของสหรัฐอเมริการะบุว่าจะไม่ส่งเครื่องยิงจรวด ที่สามารถโจมตีเป้าหมาย นะครับได้แม่นยำภายในดินแดนของรัสเซียให้แก่ยูเครน แม้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับยูเครนจะส่งเสียงเรียกร้องขออาวุธพิสัยไกล เป็นแนวทางเร่งด่วนนะครับความเคลื่อนไหวที่กระตุ้นให้สมาชิกรีพับลิกันออกมาตำหนิ ด้วยถ้อยคำรุนแรงว่าเป็นการทรยศหักหลัง ยูเครนซึ่งก็คงเห็นชัดขึ้นแล้วแหละว่าถูกลอยแพ ในขณะที่ รัสเซียแจง นะครับบริษัทของเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์นะครับเตรียมตัดก๊าซโทษฐานไม่จ่ายเงินรูเบิลให้กับรัสเซีย บริษัทพลังงานของเดนมาร์กนะครับมีการเผยว่ารัสเซียอาจจะตัดก๊าซที่ป้อนแก่เดนมาร์กในเร็วๆนี้ หลังปฏิเสธชำระ ค่าพลังงานเป็นเงินรูเบิล แต่เชื่อจะยังคงหาอุปทานได้ผ่าน ฝ่ายตลาดยุโรปนะครับส่วนรัฐวิสาหกิจพลังงานของเนเธอร์แลนด์ได้รับการแจ้งเตือนจากก๊าซพรอมว่าจะถูกตัดก๊าซนะครับในเดือนพฤษภาคม เช่นเดียวกัน ในขณะที่ EU ก็มีมาตรการคว่ำบาตร นะครับรัสเซียอย่างเป็นทางการนะครับ 90% ปลายปีที่จะถึงนี้นะครับ ให้ ข้อยกเว้นฮังการีและประเทศอื่นๆบรรดาผู้นำสหภาพยุโรปเผยว่าเห็นพ้องต้องกันสำหรับการปรับลดการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย มากกว่า 2 ใน 3 ในทันที และจะขยับขึ้นแต่ระดับ 90% ในปลายปีนี้ ผ่าทางตันสำหรับมาตรการคว่ำบาตรหนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนของกลุ่ม ที่กำหนดเล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีรุกรานของยูเครนเมื่อ 3 เดือนก่อนนะครับ ในขณะที่หนุ่มพิเรนปาเค้ก เข้าใส่ภาพโมนาลิซากลางพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ภาพช็อกชายวัย 36 ปี ซึ่งแต่งตัวเป็นหญิงชรานั่งรถเข็นเข้าไปปาเค้กใส่ภาพวาดโมนาลิซาผลงานของจิตรกรเอกนะครับ ลีโอนาร์โด ดาวินชี ซึ่งการแสดงที่อยู่พิพิธภัณฑ์ของฝรั่งเศสพร้อมกับตะโกนใส่ผู้เข้าชมงานว่า คิดถึงโลกบ้างนะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่อินเดีย มีการมอบทุนการศึกษาแล้วก็ประกันสุขภาพให้แก่เด็กกำพร้า พ่อแม่ตายจากสถานการณ์โควิด -19 นายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดี บอกว่ารัฐบาลจะมอบทุนการศึกษา ให้คำแนะนำด้านสุขภาพจิต และประกันสุขภาพแก่เยาวชนที่ต้องการ ที่ปรากฏว่าป่วยกำพร้าเนื่องจากพ่อแม่นะครับเสียชีวิตจากโควิด -19 นะครับในขณะที่สภา ไต้หวัน มีเบตแก้กฎหมายหลังคนแห่เปลี่ยนชื่อปลาแซลมอน กินซูชิฟรีสุดท้ายแก้กลับไม่ได้ กระแสการเปลี่ยนชื่อปลาแซลมอน เพื่อร่วมแคมเปญกินฟรีของร้านซูชิแห่งหนึ่งในไต้หวันเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดรัฐสภาไต้หวัน ถึงขั้นต้องอภิปรายเพื่อแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการเปลี่ยนชื่อหลังพบว่าประชาชนจำนวนมากใช้สิทธิ์เปลี่ยนชื่อ ครบจำนวนครั้งไปแล้วและจำเป็นจะต้องเป็นนายปลาไซมอน กันไปตลอดชีวิตนะครับเมื่อเดือนมีนาคม 2021 ร้านซูชิโร่นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายร้านซูชิ สายพานชื่อดังของญี่ปุ่นที่มี 20 สาขาในไต้หวัน ได้ออกแคมเปญกินฟรีสำหรับลูกค้าที่ใช้บัตรประชาชนว่า นะฮะกุ้ยอวีนะครับ หมายถึงปลาไซมอนในภาษาจีนนะครับปรากฏว่ามีชาวไต้หวันถึง 331 คนลงทุนเปลี่ยนชื่อ ความฝันของแซลมอนหรือแซลมอนเต้นระบำเพื่อเข้าร่วมโครงการนะครับหลังโปรได้ 2 วันหมดลงผู้ร่วมแคมเปญส่วนใหญ่เปลี่ยน กลับไปใช้ชื่อเดิมของตัวเองแต่บางคนต้องทนใช้ชื่อปลาแซลมอน ไปนานกว่าปีกว่าๆเนื่องจากรัฐบาลไต้หวันมีกฎให้พลเรือน เปลี่ยนชื่อได้ไม่เกิน 3 ครั้ง นะครับรัฐสภาไต้หวันได้เปิดอภิปรายร่างแก้ไขปัญหาเรื่องการเปลี่ยนชื่อโดยสสจากฝั่งฟากของรัฐบาลฝ่ายค้านเรียกร้องให้มีการช่วยเหลือบรรดา คุณปลาแซลมอน เหล่านี้หรือไม่ก็หาวิธีป้องกันไม่ให้ภาคธุรกิจทำแคมเปญแผลงๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่เยอรมนีนะครับตอนนี้อ่วมเลยทีเดียวฮะราคาน้ำมันพุ่งสูงสุด ในรอบ 50 ปีท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตยูเครนคว่ำบาตรรัสเซีย อัตราเงินเฟ้อรายปีของยูเครนปรากฏว่าพุ่งสูงสุดฮะ 7.9% ในเดือนพฤษภาคมแต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบครึ่งทศวรรษ จากตัวเลขประมาณการอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาในขณะที่จีนมีการส่งเครื่องบิน ราว 30 ลำขึ้นไปปกป้องเขตของไต้หวันที่มีการล่วงล้ำครั้งใหญ่ สุดตั้งแต่เดือนมกราคม ไต้หวันนะครับรายงานเหตุการณ์กองทัพของจีนล่วงล้ำเขตปกป้อง ภัยทางอากาศของพวกเขาหลายครั้งนะครับ สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมและทางกระทรวงกลาโหมของเกาะแห่งนี้ได้ส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปเตือนฝูงบินของจีนให้ถอยห่างออกไป ในเหตุการณ์ที่โหมกระพือความตึงเครียดนะครับที่ปรากฏว่าแสนสาหัสมากขึ้น นะครับประธานาธิบดีไช่อินเหวินนะครับฟุ้งสหรัฐอเมริกาจ่อยกระดับความร่วมมือ National Guard กองทัพกับไต้หวัน ประธานาธิบดีไช่อินเหวินแห่งไต้หวันเผยสหรัฐอเมริกามีแผนยกระดับความร่วมมือระหว่างกองทัพนะครับรักษาดินแดน กับไต้ทางกองทัพไต้หวัน ในเชิงปรากฏการณ์คงมีลักษณะ2ประการที่น่าสนใจ นะครับประการแรกเกิดมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียเกิดขึ้นนะครับมาตรการคว่ำบาตรที่ว่านี้นะครับเกิดจากสาเหตุนะครับที่ต้องการที่จะให้มีการคว่ำบาตรรัสเซียเล่นงานรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบบางส่วนทำได้ไม่ซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ไปซื้อน้ำมันตรงกับซาอุดิอาระเบียบางส่วนทำไม่ได้ นะครับยังคงแปรใช้เงินรูเบิลไปซื้อเงินของรัสเซียมี2ประเทศ นะครับที่ปรากฏว่า รัสเซียจะไม่ขายก๊าซให้ คือเดนมาร์กและก็เนเธอร์แลนด์สาเหตุหลักๆก็คือว่าไม่ยอมชำระ เงินเป็นเงินรูเบิลในขณะที่สถานการณ์ระหว่างไต้หวันกับจีนกำลังกลับมาตึงเครียดมากขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาให้ท้ายไต้หวันในการเป็นเอกราชและพร้อมจะทำการปกป้องไต้หวันอย่างเต็มรูปแบบ ในเชิงงานสังเคราะห์ทั้งสองกรณีนี้ นะครับเรียนให้ทราบว่ามีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับเหตุการณ์ที่เรียกว่าราคาน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรนั้นเป็นแนวคิดและก็หลักคิดของฝั่งสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับเปิดสงครามทางเศรษฐกิจกับรัสเซียหลังจากที่มีการใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการรบกับรัสเซีย นะครับแต่อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโจไบเดนก็ปฏิเสธนะครับที่จะส่งขีปนาวุธที่สามารถยิงตรงจากยูเครน เข้าไปถึงรัสเซียได้ นะครับเกมตอนนี้คงเห็นได้ชัดว่าสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนเกมฮะอย่างที่ผมเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ ว่าสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนเกม ไม่รบนะครับในฝั่งของสั่งสหภาพยุโรปกำลังย้ายเกมมาในฝั่งของเอเชีย มายุให้ไต้หวันญี่ปุ่นสู้กับจีน นะครับการที่จีนเข้าทำการส่งสัญญาณและก็รุกรานไต้หวันเกิดจากไช่อินเหวินประธานาธิบดีของไต้หวันประกาศว่าสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนเขามีกองกำลังทหารร่วมกันคือ National Guard นะครับในการที่จะเข้าสู้กับจีน อย่างไรก็ตามฮะในฝั่งของจีนยืนยันนะครับว่าไต้หวันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจีนอยู่ต่อไป และพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของจีนไม่ได้เป็นพื้นที่ของไต้หวัน ไม่ได้เป็นพื้นที่ของฝั่งสหรัฐอเมริกา และยืนยันจะใช้มาตรการที่แสบเผ็ดเกิดขึ้นนะครับในฝั่งของยูเครนตอนนี้ก็โดนลอยแพนะครับอย่างที่เราเห็น3ปรากฏการณ์นี้ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานที่ปรากฏว่ามีการคว่ำบาตรรัสเซียสิ่งที่จะตามมาแน่นอนหนีไม่พ้นราคาน้ำมันและราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊ส LPG และ NGV ย่อมมีราคาสูงขึ้นแน่นอนกาดสูงสูงไว้ได้เลย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจทาสเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคย กสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเธอทองไตรรงค์เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเธอทองไตรรงค์คือเด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง